ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
บัตร แอล จี บี ที คิว บวกพลัสว่ะ
พี่เก่งเห็นว่าว่าวันเนี้ยสิ่งที่ผมตื่นเช้ามาแล้วเจอบนฟีดเยอะที่สุดคือ เอารูปไปแปะ โปรโมท คือแบบน่าโมโหมาก เดี๋ยว คุยกับทนายพรุ่งนี้ ทุกคนครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราจะมีการมาทำผมหน้าไลฟ์ โดยเชฟตัวนะครับเชฟตัวที่ทำผมได้นิดหน่อย แต่ว่าอาชีพหลักตอนนี้เชฟตัวจะเป็นคนทำอาหารใครเข้ามาฝากแชร์หน่อยนะครับ ขอ สองร้อยแชร์ได้ไหม มาเชฟตัวมาแล้วนะครับเชฟตัวมีฝีมือในการทำผม แต่อาชีพเชฟตัวคือทำอาหารนะครับถ้าใครสนใจ
ยังขึ้นอันนี้อยู่
ตอนนี้นะครับ ทำผมแก้ไหม
ยังขึ้นเราต้องลด
ออกไงเอ่ย ไม่ทันแล้วไหม
ผมไม่ทัน
ใช่ครับ ทุกคนทุกคน ใช่เพราะกำลังจะทำผมวันนี้เรามีชวาร์คอฟ เข้าในไลฟ์เราจะทำผมหน้าไลฟ์เราอาจจะเคยเห็นการทำผมของ แก้มบุ๋มนะครับแต่ว่าวันนี้ใครไม่เคยเห็นการทำผมผู้ชาย ว่ามันทำยังไง มันเป็นคนละสไตล์เลยนะแต่ก่อนทำผมตัวตัดผมงอกเลย งอกเยอะมากเลย เสียงได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมครับ เสียงชัดไหมเดี๋ยวนะเดี๋ยวทำให้ใหม่ แบบหนึ่ง
เชฟเองครับ
อ๋อใช่ใช่อะเสียงน่าจะดีแล้ว โอเคขาดขาดหายหายดียังครับ ชัดแล้ว ทุกคนใครเข้ามาฝากแชร์หน่อยได้ไหมวันนี้ทำอะไรกัน ตอนสี่โมงเย็นของวันอาทิตย์ครับ จริงๆนะคือ ตลกมากอะ เรื่องที่ กินแล้วนอนโอเคครับ พี่หนู นอนเหมือนกันเมื่อวานอะเราเสร็จจากห้างมาตีหนึ่งใช่ไหมทีเนี้ยกลับมาได้นอนตีสามชีวิต บ่ายสามไม่มีอยู่จริงเล่น TikTok หรอครับ นี่คือตัวอย่างที่ดีของสังคมแล้วกำลังจะไปออกกำลังกาย ตัวออกกำลังกายครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ในชีวิต
โอ้ ตั้งแต่พี่พีทให้ออกตอนนั้น
ตั้งหรอ นั่นคือครั้งสุดท้ายหรอเป็นปีแล้วนะ หนูนอนตีห้าเหรอ ถึงบ้านตีสองขอบคุณทุกคนที่มาเมื่อวานมาก จริง ๆ ครับ
กลับจากทะเล
แล้วเราก็มีคนมาสายนะครับ ที่เพิ่งมา ไม่ไม่แต่แต่จริง ๆ นะ คือเหมือนแบบ ตลกอะวันสองวันที่ผ่านมามีแต่เหตุการณ์อะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมทีเนี้ย คือแบบมันมันวุ่นวายตั้งแต่เรื่อง อย่างที่บอกว่า เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังถ้าใครอยากรู้นะ เรื่อง passive income ของเราด้วยความวุ่นวาย
ไม่กวาดพี่จุ๋ม
หรือหรืออยากรู้เรื่องอื่น
พี่จุ๋มฝากเอาไม้กวาดกวาดอะไรนี้ออกมาให้หน่อยดิ
นี่ มีคนมาให้ add อะไรอีกไม่รู้ บล็อกแน่นอน เบื่อมากมิจฉาชีพช่วงนี้
เออเห็นแล้วแบบ
เห็นแล้วผมเพลียจริง ๆ ไม่แต่ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะ ประเด็นคืออย่างนี้ครับ ประเด็นคือเรื่องของเรื่องอ่ะ
ไม่จะไม่รู้อุ้ยดีอ่ะ
ทุกคนเดี๋ยวถ้าตัดถ้าตัดเรามาวางนี้ดีกว่าตัว
อะไร
มองผมงอก
อ๋อ
เสียงเบาเหรอ โอเคครับ
ไม่นะคะเสียง
อย่างนี้
ลองกดเพิ่ม
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ